อ่ะก็
กับแก้มนะครับนี่ แต่ว่าเราตอนนี้หมดแล้วล่ะ นี่หัวหน้าผี
ครับผมช่องสมชาย Channel ครับ
อืม
อืมติดตามกันหลายๆเด้อ
จานทุ่งจานทุ่งครับ
มันนี่มีวันที่สองครับ EP ที่สาม
อีพี่สามบ่
หนึ่ง หนึ่งสองกำลังตัดต่ออยู่ครับ
อ่า
ยังมาท่านมากครับแต่ว่า
ยังพันมาบ่ท่านลุงมันบ่
ลงแล้วครับแต่เขาบ่ท่านไหนอันนี้ให้ครับบ่ท่านได้คืนน้ำฟีดข้าวครับ
ลุงเหรอ อ๋อ อ๋อ
ประมาณสั้นนะครับนะติดตามกันดูเลยต่อไปครับ
อ่า อืม
ติดตามหลายๆครับ จะได้ขึ้นอัดไว้เบิ้ง
อืม
ฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยครับ
ครับผม
เดี๋ยวสิ
มีบ่าวท่งครับบ่าวท่งบ่าวท่งมาแจมครับทีมงานสมชายนี่แหละครับ
นี่นี่บ่าวทุ่งครับ อืม
บ่าวท่งบ่าวท่ง
อันนี้บ่าวผี
ครับ
อ่า ครับ เดี๋ยวจะน้อยสิ ตอนนี้กำลังกินข้าวอยู่
กินข้าวครับกำลังสียำใช่ไหมครับ
ของผมนี่นานๆจะมาเถื่อได้ครับ
ฝนกำลังสีมา
ได้ ได้แล้ว สองตัว
อืม
ยามรอบแรกมื่อนี้มาหาปลาไหลครับ ได้แล้วสองตัวนี่ รอบแรกครับ อ่า เอากันครับ
ไม่ได้ก่อยไม่ได้.